Seperti firman Allah Ta'ala เหมือนอย่างที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ทรงดำรัสว่า Al-yawma nakhtimu ala afwahihim wa tukallimuna aydihim wa tashhadu arjuluhum bima kanu yaksibun. ซูเราะห์ยาซีนอายะห์รอกอมที่65 Artinya หมายความว่า pada hari kiamat menajab oleh Allah Ta'ala atas segala mulut mereka itu. Artinya menegah iakan dia daripada bercakap, berkata-kata akan Allah Ta'ala oleh segala tangan mereka itu, dan menesaksikan oleh segala kaki mereka itu dengan barang yang ada mereka itu mengusahakan dia di dalam dunia. Maka tiap-tiap นี่น้องแก้ไว้ก่อน Maka tiap-tiap มันตัวตาและกยาเนี่ยมันตกไปมันกลายเป็น3เม็ดข้างหลัง ตากยา Maka tiap-tiap anggota bertutur ia dengan kejahatan yang keluar daripadanya. แล้วก็ขีดเอาไว้ จบแค่ตรงนี้เรื่อง Artinya หมายความว่า pada hari kiamat ในวันกิยามะฮ์วันแห่งการฟื้นคืนชีพนั้น ดังนั้นคำว่าอัลเยามะวันนี้ ที่อัลลอฮ์ทรงดำรัสไว้ในอัลกุรอานบอกวันนี้วันนี้มันยังมาไม่ถึงนะ วันนี้ที่อัลลอฮ์ทรงดำรัสคือวันกิยามะฮ์เพราะฉะนั้นในอัลกุรอานพูดถึงเรื่องที่เป็นอนาคต Menajab oleh Allah Ta'ala อัลลอฮ์ได้ทรงผนึกแปลตัวหลังอุเลก่อน อัลลอฮ์ได้ทรงผนึกปิด Menajab atas บน segala mulut mereka itu บรรดาลิ้นของพวกเขาเหล่านั้น ถ้าแปลตามตัวเนี่ยมันอาลาอัฟวาฮิฮิมบนปากของพวกเขาเหล่านั้น ไอ้ที่ว่าปากที่ว่านี่นะหมายถึงลิ้นเพราะไอ้ที่มันพูดได้เนี่ยคือมันมีลิ้น เราผนึกเลยให้ลิ้นเนี่ยมันพูดไม่ได้วันนั้นน่ะ โดยไม่ต้องเอาพลาสเตอร์มาแปะนะ คือลิ้นมันทำหน้าที่ไม่ได้เลยวันนั้น พูดมาเยอะแล้วไอ้ตัวเนี้ย ในดุนยอนี่พูดกันมาเยอะแล้ว แก้ตัวกันมาเยอะ นะ เปล่าฉันไม่ได้ทำหรอกไม่ได้ทำหรอกนะ ลิ้นทั้งนั้นแหละแก้มา พอไปวันนู้นแหละหยุด เองพูดมาเยอะแล้ว เพราะนั้นในแต่ละวันเมื่อบ่าวของอาดัมตื่นเช้ามา อวัยวะในร่างกายจะพากันพูดขึ้นว่าเจ้าลิ้นเอ๋ย เจ้าลิ้นเอ๋ย จงเกรงกลัวต่ออัลลอฮ์ในหมู่พวกเรา จงเกรงกลัวต่ออัลลอฮ์ในหมู่พวกเรา ถ้าเจ้าดีพวกเราก็ดีด้วยถ้าเจ้าเลวพวกเราก็เลวด้วย ปากเนี่ย ลิ้นเนี่ย มือ เท้าตาหูมันจะบอกกับลิ้นบอกเฮ้ยมึงนะทำตัวดีๆนะเช้านี้เนี่ยอย่าทำเสียเลยเดี๋ยวพวกกูเสียไปด้วย นะ ไม่ว่าส่วนอื่น มันว่าลิ้นก่อน ชิงว่าลิ้นซะก่อนก่อนลิ้นจะว่าพวกมัน นะ บางคนน่ะไปลืมตาได้กับแป๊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 บเอาแล้วยันหลับตาอีกทีเพราะเผลอในนอนนั่นแหละยังมีด่าเลยละเมออีก ละเมอด่าอีก นะ อัดที่งาหมายความว่าไงไอ้บันทึกปิดเนี่ย หมายความว่า menegah ia akan dia แปลตัวย่อกัน ย่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา menegah จะทรงหักห้าม akan dia akan segala mulut mereka itu dia นี่กลับไปที่บรรดาลิ้นของพวกเขาเหล่านั้นอัลลอฮ์จะทรงหักห้ามลิ้นของพวกเขาเหล่านั้นเนี่ย daripada bercakap นะจากการพูด นะไม่ให้พูดจะกะนี่จะกะไม่ได้ tak boleh cakap ni tak boleh พูดไม่ได้ ไม่พูดแล้ว Berkata-kata akan Allah Ta'ala oleh segala tangan mereka itu แปลตัวหลังได้ก่อน Segala tangan mereka itu บรรดามือของพวกเขาเหล่านั้น Berkata-kata จะพูด akan Allah Ta'ala กับพระองค์ Allah Subhanahu wa Ta'ala มือของพวกเขาเหล่านั้นจะพูดกับพระองค์ Allah Subhanahu wa Ta'ala นะ วันนั้นน่ะมันจะพูดแล้วไอ้ตัวที่ไม่มีปากเนี่ยมันจะได้พูดแล้ว Dan mensaksikan oleh segala kaki mereka itu แปลตัวหลัง oleh ก่อน Segala kaki mereka itu และบรรดาเท้าของพวกเขาเหล่านั้น mensaksikan saksi สักขี มันจะเป็นสักขีพยาน Dengan barang yang ด้วยกับสิ่งซึ่ง ada mereka itu mausaha akan dia di dalam dunia ด้วยกับสิ่งซึ่ง ada mereka itu สิ่งซึ่งปรากฏว่าพวกเขาเหล่านั้นเนี่ย ada ตัวนี้แปลว่าปรากฏ มาอุซาฮะ akan dia ได้อุตสาหะ นะได้อุตสาหะได้ขนขวายได้เพียรพยายามกันไว้ akan dia akan barang yang สิ่งนั้น di dalam dunia ini ในโลกดุนยานี้ เท้ามันก็จะเป็นสักขีพยานยืนยันด้วยกับสิ่งที่ปรากฏว่าพวกเขาได้เคยขวนขวายสั่งสมกันไว้ในโลกดุนยา เดินไปไหน เดินไปทำอะไร นะ ถีบจักรยาน สตาร์ทมอเตอร์ไซค์ ใช้ขาทั้งนั้นแหละนะ เห็นหรือเปล่า พายเรือก็ต้องเดินไปลงเรือเหมือนกัน เท้ามันก็จะเป็นพยานแหละ Maka tiap-tiap anggota bertutur ia. Maka ฉะนั้น tiap-tiap anggota อวัยวะ ทั้งหมด tiap-tiap นี่ทุกๆฉะนั้นทุกๆอวัยวะ bertutur ia กลับไปที่ tiap-tiap anggota มันน่ะ คือทุกๆอวัยวะน่ะ bertutur มันจะพูด dengan kejahatan ด้วยกับความชั่ว yang keluar daripadanya ซึ่งออกมาจากอวัยวะนั้น ความชั่วอันใดที่เจ้าของอวัยวะนั้นได้นำพามันไปกระทำเนี่ยมันก็จะบอกหมดเลยวันนั้น นะ เดินไปทำอะไร เดินไปทำอะไรมามันก็จะบอกละ บอกหมด คือมัน ถ้าคนเนี่ยนะ นึกว่าเราเนี่ยไม่ใช่คนเดียวนะนึกว่าเราเนี่ยอยู่ในที่ที่ไม่มีคนเห็น คืออย่าไปนึกว่าเราเนี่ยอยู่ในที่ที่ไม่มีคนเห็น ไอ้คนมันอาจจะไม่เห็นนะแต่ที่ไม่ใช่คนเนี่ยเห็นอีกเบอร์ ใช่หรือเปล่า มันไม่มีที่ใดหรอกที่เราอยู่คนเดียวบนหน้าโลกดุนยา ตราบใดที่เรายังเดินอยู่บนพื้นดินเนี่ยพื้นดินมันก็บอก วันนั้นเนี่ยยามัยซินตุฮัดดิซุอัคบาระฮา ในวันนั้นนะผืนแผ่นดินมันจะพูดถึงเรื่องราวของมัน ข่าวคราวของมันแผ่นดินเนี่ยมันจะบอกตอนอยู่ในดุนยอในขัวนี่เดินอยู่บนหลังฉันเนี่ยมันทำอะไรบ้าง นะมันใช้ชีวิตอยู่บนหลังฉันเนี่ยมันทำอะไรบ้างดินเนี่ยมันบอก เสร็จแล้วมีอะไรอีก รกีบุนอากีดุน มาลาอิกะฮ์ที่คอยเฝ้าคอยจ้องจะจดอยู่ตลอดรกีบุนอากีดุนซ้ายขวา ใครอีก มาลาอิกะฮ์ที่เรียกอัลมาลาอิกะตุลฮะฟะฎะห์มาลาอิกะฮ์ที่เป็นทอสอ มาลาอิกะฮ์ที่อัลลอฮ์ส่งไป เป็นผู้ ให้การดูแลคุ้มครองเป็นบอดี้การ์ด ข้างหน้าสองหลังสอง ไปด้วย